ยินดีต้อนรับสู่ Testing Car และวันนี้เรามีสิ่งพิเศษอย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu D-Max V-Cross 3.0 Z 6MT 4x4 ปี 2026 ยนตรกรรมพันธุ์แกร่งคันนี้ ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะแต่มันคือรถผจญภัยสุดแกร่งที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ใช้ชีวิตนอกเส้นทางเดิมๆ ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมา D-Max ได้พัฒนาจนกลายเป็นรถที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว และในรุ่นปี 2026 นี้ก็ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เอาล่ะมาเริ่มกันเลยสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือด้านหน้ารถที่ดูดุดัน และแข็งแกร่ง Isuzu ได้ปรับดีไซน์ใหม่ ให้ดูบึกบึนยิ่งขึ้น กระจังหน้าที่กว้างขึ้นเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นและไฟหน้าเลดที่ได้รับการออกแบบใหม่ ให้โดดเด่นสะดุดตายิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่น V-Cross ที่โดดเด่นเป็นพิเศษ ด้วยดีไซน์ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนประกอบสีดำสนิทและบุคลิกอันบึกบึน อันเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าคุณจะขับรถเข้าลานจอดรถในเมือง หรือยืนอยู่เชิงเขารถกระบะคันนี้ก็โดดเด่นสะดุดตา ใต้ฝากระโปรงคุณจะได้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์4สูบ 3.0 ลิตรที่เน้นแรงบิด และความทนทานเป็นพิเศษ ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่นุ่มนวลสิ่งที่ทำให้รถกระบะคันนี้เร้าใจยิ่งขึ้นไปอีกคือยังคงมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกใช้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในปัจจุบันช่วย ให้คุณควบคุมการขับขี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 มอบความน่าเชื่อถือ และพร้อมสำหรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นกรวดทอนไฮโคลนหรือทางลาดชันก็สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าไปภายในเรื่องราวจะเปลี่ยนไปจากความดุดันสู่ความหรูหราห้องโดยสารของ D-Max V-Cross ปี 2026 ให้ความรู้สึกพรีเมียมอย่างน่าประหลาดใจวัสดุสัมผัสนุ่มสบายเบาะหนังเย็บตะเข็บระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทุกสิ่ง ให้ความรู้สึกที่ลงตัวคุณยังได้รับระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ช่อง ระบายอากาศด้านหลังและจอแสดงข้อมูลอเนกประสงค์ หลังพวงมาลัยแม้จะถูกออกแบบมาสำหรับการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารแต่ความสะดวกสบายก็ยังคงโดดเด่น ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ D-Max มาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงมากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดบอด และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Isuzu รู้จักกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างดีไม่ใช่แค่คนที่ชอบลุยแบบออฟโรดเท่านั้นแต่ยังใช้รถกระบะเพื่อการขับขี่ ในชีวิตประจำวันอีกด้วยพวกเขาจึงอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณอุ่นใจได้ในทั้งสองสถานการณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ D-Max V-Cross โดดเด่นอย่างแท้จริงคือความรู้สึกขณะขับขี่บนถนนจริงหรือออฟโรดระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีเพื่อรองรับสภาพถนนที่ขรุขระโดยไม่ทำให้รถโคลงเคลงพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาพอสำหรับการใช้งานในเมืองแต่แม่นยำเพียงพอเมื่อต้องขับบนเส้นทางที่ยากลำบากระยะห่างจากพื้นรถแข็งแกร่งลุยน้ำได้ลึกน่าประทับใจ และมุมเข้าออกที่เฉียบคมทำให้รถกระบะรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับรถกระบะไลฟ์สไตล์ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมรับมือกับงานหนัก ในช่วงวันธรรมดา และพร้อมลุยออฟโรดในวันหยุดสุดสัปดาห์ Isuzu D-Max V-Cross 3.0 Z 6 MT 4x4 ปี 2026 อาจเป็นตัว